อันดับต่อไปนี้เป็นกลอนเทิดพระเกียรติต่อด้วยกลอนอำลาขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ สองมือยอพนม เพื่อบังคมพระพ่อหลวง มิ่งวันไทยทั้งปวงทรงรักทรงห่วงปวงชนทั่วกัน แส่ซองแส่ซองยินดี เปรมปรีเปี่ยมล้นอานันต์ ชาวประชาสุขสันต์เพราะมีราชันประเสริฐศรี พระมหา กรุณา มีมากมาย มีมากมายสุดปัญญา บารมี ทรงห่วงทำดีทั้งปวงเพื่อประชาชี ผ่านมานานหลายปีผู้มีทรงให้ ตลอดมา พร้อมกันนอบน้อมสดุดี เทิดผู้มียอดราชา จะหาไหนนอในโลกา ทั่วทุกแหล่งลามาเทียมพระองค์ เศรษฐกิจเศรษฐกิจพอเพียง ทรงสำเนียงตามดำริประสงค์ สร้างฐานะให้มั่นคง ตามพระประสงค์ องค์ผู้บาน เราถวยทา มา ร่ มถวายพรชัย น้อมด้วยใจ และศีละ มากราบการ ส่งสำเนียงเป็นเสียงประสาน ขอให้ผู้บ้านทรงพระเจริญ ย่อมือน้อมวันทา ได้เวลา จากจร สิบนิ้วกลางนงกร ขอไหว้วอนคุณรัตนตรัยขอ ไหว้วอนคุณรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ไกลไกล ทวยเทพไทยบนสวรรค์ โปรดอวยพรลังอนันต์ ล้นสุขสันต์ทุกท่านเถิดล้น สุขสันต์ทุกท่านเถิด